โห ไอศครีมเนสท์เล่โมจินมหมี
ใครชอบกินไอติมนมหมีจงปรบมือพลัน ใครติดใจไอติมนมหมีจงส่งเสียงพลัน
อร่อยมาก
นี่มันพี่หมีในตำนาน
แกเป็นใคร
ทำไมพี่หมีในตำนานถึงมีสองตัว
อย่านะ เป็นมวยนะ
นี่มันอาหมี อาหมู อาหมา อาไทย ถูกแล้ว
อาไทยเองครับ
พี่หมีในตำนาน
กำลังตำนุ่ม
จนได้แป้งโมจิเนื้อเนียน นุ่มหนึบหนับ ประสานไอศกรีมนมหมี หอมมัน แถมยังสอดไส้ซอสนม สุดเจ้มจน
โอ้ เจ็บจนมวก
โอ้ยลูกใหญ่เต็มคำ
อร่อยมากไอติมโมจินมหมีหนึบหนับจัง ไอติมโมจินมหมีเจ้มจนทุกคำเจ้มจนไอติมนมหมีโหลูกใหญ่จัง
Legend มากๆ ตำนานสุดๆ
เซเว่นเดลิเวอรี่มาส่งแล้วครับ
ไม่ต้องตำเองก็อร่อยแบบตำนานได้ที่7-Eleven หรือสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ
ไอศกรีมเนสเล่โมจินมหมี หอมนุ่มหนึบหนับแค่ 20 บาท แล้วยังมีไอศกรีมนมหมีน้ำผึ้งและนมหมีสตรอเบอรี่แบบแท่งด้วยนะ อร่อยต้องไปตำ